อย่าลืมกดติดตามช่องในเครือของพวกเราไปเล่าเรื่องผี ฟังเรื่องผีหลอนๆก่อนนอน ไปจะเล่าให้ฟัง ฟังเรื่องเล่าตำนาน พร้อมภาพ เอ ไอ สวยๆ คืนฝนพรำฟังเรื่องผี ฟังเรื่องผีบรรยากาศฝนตกฟ้าร้อง เพราะทุกคนคือกำลังใจให้เราทำงานต่อไปครับ สวัสดีครับ ผมชื่อน้อย อายุ สี่สิบ ปี เป็นชาวจังหวัดระนองโดยกำเนิด ประสบการณ์ที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเหตุการณ์จริงที่ได้พบเจอกับตัวเอง ในตอนที่ขับรถไปบ้านเพื่อนที่จังหวัดชุมพรครับ ซึ่งเพื่อนคนที่จะไปหามีชื่อว่าตั้ม ผมกับตั้มเราสนิทกันตั้งแต่เรียนระดับมัธยม แล้วเพิ่งมาแยกกันช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัย ตั้มมันเลือกไปเรียนที่กรุงเทพ ส่วนตัวผมเข้าเรียนมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในระดับจังหวัด ระยะทางที่ห่างกันทำให้พวกเราไม่ค่อยได้ติดต่อพูดคุยกันเท่าไหร่ แต่ทุกครั้งที่มันกลับมาที่ใต้ ตั้มก็จะเป็นฝ่ายมาหาที่บ้านตลอด จำได้ว่าในตอนเย็นของวันหนึ่ง ผมได้รับโทรศัพท์จากตั้มว่าพรุ่งนี้จะเข้ามาหา ด้วยความที่บ้านผมในช่วงนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จึงตัดสินใจบอกตั้มไปว่า ถ้าว่างผมจะขับรถไปหามันเอง แล้วเพื่อนมันย้อนถามกลับมาว่า ผมจำได้หรือเปล่าว่าบ้านมันไปทางไหน สาเหตุที่ถามแบบนี้ เพราะว่าผมเคยไปบ้านของตั้มแค่ สองสาม ครั้งเท่านั้นครับ ผมเลยบอกกับมันว่าจำได้ไม่ต้องห่วง ถ้าไม่มั่นใจก็จะใช้ จี พี เอส นำทางเอา เหตุการณ์นี้ผ่านมาหลายปีแล้วครับ ถึงแม้ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหน ประสบการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้ผมยังคงจดจำไม่มีวันลืม เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอผีแบบจังๆครับ โดยไม่ทันตั้งตัวเสียด้วย ขอบอกก่อนนะครับ ว่าผมเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีๆสางๆ มองว่าเรื่องเหนือธรรมชาติเหล่านี้มันดูไร้สาระ และเป็นเรื่องงมงายของคนเฒ่าคนแก่ เวลาฟังใครเล่าเรื่องผี ผมก็จะเฉยๆ ไม่ได้รู้สึกกลัวแต่อย่างใด แต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ผมเชื่อเลยครับ ว่าผีมีอยู่จริง ขออธิบายนะครับว่าถนนตอนกลางคืนในสมัยก่อนนั้นจะมืดมาก แสงไฟนี่น้อยมากเลยครับ มีไม่กี่ดวง บ้านคนก็จะปลูกห่างๆกัน สองสามทุ่มรถเล็กนี่ไม่ต้องพูดถึง ไม่มีสักคันครับ มีก็แต่รถใหญ่อย่างรถบรรทุก รถสิบล้อวิ่งผ่านมานานๆที หากขับผ่านทางขึ้นเขานี่มืดสนิท มีแค่เพียงแสงไฟหน้ารถเท่านั้นที่อยู่เป็นเพื่อน เราต้องมีสติและระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพราะสองข้างทางมีแต่เหวลึก ต้นไม้สูงใหญ่ทะมึนน่ากลัว ทั้งโค้งหักศอก เส้นทางคดเคี้ยวสูงชัน ถ้าขับไม่ดีก็จะประสบอุบัติเหตุได้ง่ายๆเลยครับ ก่อนออกเดินทางสองวัน ผมโทรศัพท์บอกกับตั้มว่าจะไปหา มันบอกว่ามาได้เลยช่วงนี้ว่าง และกำลังหาเพื่อนเที่ยวอยู่พอดี ผมจัดเสื้อผ้าใส่กระเป๋า โยนใส่เบาะหลังก่อนหนึ่งวันด้วยความตื่นเต้น เนื่องจากบ้านของผมทำสวนผลไม้ เลยตัดสินใจเก็บผลไม้ที่ใกล้จะสุก เอาไปใส่เข่งแพ็คอย่างดี พอถึงวันออกเดินทาง ก็ขนใส่ท้ายกระบะ แล้วก็มุ่งหน้าขับรถไปยังจังหวัดชุมพรทันทีครับ ในระหว่างทางผมได้แวะไปหาหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทอีกคนที่เรียนด้วยกันตอนมัธยม พอมันได้ยินว่าผมจะขับรถไปหาตั้ม เพื่อนก็เลยขอตามไปด้วย เพราะหนึ่งเองก็ไม่ได้เจอกับตั้มมานานแล้วเหมือนกัน ผมเองไม่ได้ติดปัญหาอะไร เพราะคิดว่าดีเหมือนกัน จะได้มีเพื่อนคุยในระหว่างทาง หนึ่งมันบอกว่าจะออกค่าน้ำมันให้ แต่ผมบอกว่าไม่เป็นไร นานๆจะได้เจอกัน แค่มีคนนั่งเป็นเพื่อนแค่นี้ก็ดีมากแล้ว ผมขับรถออกจากบ้านเพื่อน มุ่งหน้าไปจังหวัดชุมพรเอาเกือบสิบโมงเช้า ระหว่างที่ขับรถไปชุมพร พวกเราจอดแวะสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง ถือโอกาสเป็นการพักรถไปในตัวด้วย ในช่วงที่จอดแวะกินข้าวเที่ยง ผมโทรศัพท์บอกตั้มว่า น่าจะไปถึงบ้านของมันประมาณช่วงค่ำๆ แล้วก็ไม่ลืมบอกเพื่อนว่า หนึ่งมันอยากเจอ ก็เลยให้นั่งรถมาด้วยกัน ก่อนวางสายตั้มยังบอกผมว่า ถ้าจำเส้นทางไม่ได้ ให้โทรมาถามได้ตลอดเวลา หลังจากที่กินข้าวเสร็จ พวกเราก็ขับรถมุ่งหน้าไปยังจังหวัดชุมพร ผมกับหนึ่งเรานั่งคุยกันไปตลอดทาง ด้วยความที่นานๆทีจะได้เจอกันสักครั้ง พวกเราก็เลยมีเรื่องคุยเยอะเป็นพิเศษ ผมเปิดเพลงคลอเบาๆ คลายความเงียบ ในตอนที่หนึ่งเผลอหลับเป็นทีๆ พวกเรายังคงจอดแวะสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้ขับผ่านอยู่หลายแห่ง ทำไปทำมาถึงจังหวัดชุมพรเอาเกือบหนึ่งทุ่ม อาจที่จริงเดินทางจากจังหวัดต้นทางไปยังจังหวัดปลายทาง ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่ที่นานเพราะแวะเที่ยวกันจนเพลินครับ หนึ่งโทรไปบอกตั้มว่าตอนนี้ถึงจังหวัดที่หมายแล้ว ก่อนวางสายตั้มมันยังกำชับว่าถ้ามาไม่ถูกให้โทรมาถามได้ตลอดเวลา หนึ่งก็ตอบรับปากไปว่าขอบใจ ถ้าอย่างไงจะโทรไป พวกเรานั่งคุยกันไปเรื่อยๆ หูก็ฟังเสียงเพลงที่เปิดคลอไว้เบาๆ ผมขับมาตามทางที่พอจำได้ แต่ก็ยังเปิด จี พี เอส ควบคู่ไปด้วย บนถนนตอนนี้รถบางตา แสงไฟจากเสาไฟฟ้ามีให้เห็นเป็นระยะ และก็ยังพออุ่นใจว่าเส้นทางที่ขับผ่านมา มีบ้านคนปลูกเรียงกันอยู่หลายหลัง ผมขับรถมาถึงช่วงหนึ่งของถนน หนึ่งที่เปิด Google Map ช่วยดูทางจากโทรศัพท์ ได้หันมาบอกผมว่ามีทางลัด ถ้าขับตรงไปก็อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบนาที แต่ถ้าใช้ทางลัดก็สามารถย่นระยะเวลาแค่เพียงสี่สิบนาทีก็จะไปถึงบ้านของตั้ม ผมเลยเลือกทางลัดเพราะอยากให้ถึงไวๆ และอีกอย่างรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยจากการขับรถมาทั้งวัน จะให้หนึ่งมาขับแทนก็ไม่ได้ เพราะเพื่อนคนนี้ก็ขับรถไม่เป็น ผมเลยทำหน้าที่สารถีขับรถต่อไป แต่หนึ่งก็ทำหน้าที่ช่วยดูทางเป็นระยะ ทางลัดที่รถแล่นไปนั้นเป็นทางขึ้นเขาครับ ผมผ่อนความเร็วของรถให้ช้าลง คาดว่าน่าจะไปถึงบ้านตั้มเกือบสองทุ่ม เพราะว่าไม่ชินกับเส้นทาง และมันก็เป็นทางขึ้นเขาด้วย ระหว่างทางมืดมากเลยครับ บ้านคนสักหลังก็ไม่มี ส่วนโค้งนี่ไม่ต้องพูดถึง เลี้ยวซ้ายที เลี้ยวขวาที จนหน้ามึนหัว แต่มันก็ไม่เท่าถนนทางขึ้นเขาของภาคเหนือครับ ตอนนี้ยิ่งขับขึ้นไป ทางยิ่งชันขึ้นไปเรื่อยๆ เสียงเพลงที่เปิดทิ้งไว้เริ่มฟังไม่รู้เรื่อง ส่วน จี พี เอส และ Google Map นั้น สัญญาณก็ไม่มี ตอนนั้นผมหันไปมองหน้าเพื่อน ส่งสายตาถามว่าจะเลี้ยวกลับทางเดิม หรือไปต่อข้างหน้ากันดี หนึ่งพยักหน้าเบาๆ พร้อมกับบอกว่า เดี๋ยวจะนั่งคุยเป็นเพื่อน พวกผมคุยนั่นคุยนี่กันไปเรื่อยๆ จนขับมาเจอด่านทหาร เขาก็เรียกตรวจตามปกติ แล้วพี่เขาก็ถามว่าพวกเราจะไปไหนกัน หนึ่งมันเลยบอกชื่ออำเภอ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางกับพี่เขาไป พอได้ยินชื่ออำเภอ เขาก็พยักหน้า แล้วบอกให้ขับไปเรื่อยๆ เพราะมันยังอีกไม่ไกลแล้ว ผมกับเพื่อนพูดขอบคุณพี่เขา ก่อนจะออกรถขับไปยังจุดหมายปลายทางที่อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ ทางก่อนหน้าที่เคยเป็นทางขึ้นเขา ตอนนี้กลับมาเป็นทางปกติ แต่ก็มีโค้งเล็กโค้งน้อยอยู่ตลอดเวลา ผมขับรถอย่างระมัดระวัง ความเร็วยังคงที่ เหมือนตอนขับขึ้นเขามา ในตอนนั้นแสงไฟของรถ สาดให้เห็นซากศาลเจ้า ศาลพระภูมิถูกทิ้งตลอดทาง ผมกับเพื่อนต้องหันมามองหน้ากัน เพราะว่าข้างทางมีแต่ซากของศาลเจ้า ศาลพระภูมิ ทำให้คนที่ไม่กลัวอะไรอย่างผม ขนลุกได้เหมือนกันครับ ผมสังเกตอีกอย่างว่า ตลอดระยะเวลาที่ขับผ่านถนนเส้นนี้ มีแต่รถของผมคนเดียว รถคันอื่นๆสักคันก็ไม่มีให้เห็น ขณะที่ผมขับรถผ่านโค้งหนึ่ง จู่ๆก็มีคนประมาณ สองสาม คน วิ่งออกมาจากข้างทาง เพื่อจะข้ามไปอีกฝั่ง ทำให้พวกเราถึงกับร้องตกใจออกมา ผมเกือบจะเบรกไม่ทัน รถสายไปมาจนน่ากลัว โชคดีที่ประคองพวงมาลัยเอาไว้ได้ หนึ่งเอื้อมมือไปเปิดวิทยุ คงไม่อยากให้บรรยากาศเงียบจนเกินไป พวกเรานั่งฟังเพลง และพูดคุยกันเป็นระยะ ในตอนที่เพลงจบแล้วมันจะเงียบไปสักพักใช่ไหมครับ คนที่ชอบฟังวิทยุก็น่าจะนึกออก เสียงที่ได้ยินทำให้พวกผมต้องหันมามองหน้ากัน เพราะว่าหูได้ยินเสียงคนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด ดังแทรกมากับความซ่าของคลื่นวิทยุ ผมนี่ขนลุกเลยครับ มันชาเหมือนถูกไฟช็อต แต่คนไม่กลัวผีอย่างผม ก็คิดว่ามันคงไม่มีอะไร เราอาจจะหูแว่วกันไปเองก็ได้ ตอนนั้นไม่รู้คิดยังไงพูดในใจขึ้นมาว่า ถ้าเสียงที่ได้ยินไม่ใช่เป็นการอุปทานไปเอง ก็ขอให้ได้ยินอีกรอบ ไม่เชื่อหรอกว่าผีมีจริง อยากรู้เหมือนกันว่าผีตัวเป็นๆจะมีลักษณะยังไง พอผมคิดในใจปุ๊บ เสียงเพลงที่เปิดทิ้งไว้ก็เงียบเลย แทนที่ด้วยเสียงร้องโอดโอย เสียงกรีดร้องของคนจำนวนมาก ผมเห็นหนึ่งสะดุ้งโหยง รีบเอื้อมมือไปปิดวิทยุอย่างไว ส่วนตัวผมเองถึงกับต้องจอดรถสูดลมหายใจลึกๆ เพื่อเรียกสติที่มันกระเจิดกระเจิงให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว สัมผัสได้ถึงหัวใจที่เต้นแรงผิดจังหวะ นั่งตั้งสติอยู่สักพัก ควบคุมร่างกายไม่ให้สั่น ปลอบใจตัวเองว่ามันไม่มีอะไร สูดลมหายใจลึกๆ แล้วก็ขับรถมุ่งหน้าไปยังบ้านของเพื่อนต่อไป ผมสังเกตเห็นสีหน้าของหนึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขับรถไปสักพัก ตั้มมันก็โทรมา ผมเหลือบมองดูนาฬิกาก่อนกดรับ หน้าจอมือถือบอกเวลาว่า ตอนนี้เกือบจะสองทุ่ม อาจจะถึงที่หมายช้ากว่าที่คิดไว้ ผมกดรับ เสียงปลายสายถามว่าถึงไหนแล้ว พอได้ยินว่าพวกเราอยู่กันที่ไหน ตั้มมันก็เงียบไปสักพัก ก่อนจะบอกว่า เดี๋ยวค่อยมาคุยกันที่บ้าน ถ้าเจออะไรก็อย่าทัก ให้ขับไปเรื่อยๆ ห้ามจอด แล้วเพื่อนก็กดวางสายไปเลยครับ ไม่เปิดโอกาสให้ผมได้ถาม ว่าสิ่งที่ตั้มพูด มันหมายความว่าอะไร แต่ผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ไม่ได้สนใจในเรื่องที่ตั้มบอกสักเท่าไหร่ หลังจากวางหูจากเพื่อน ก็ตั้งหน้าตั้งตาขับรถ และคุยกับหนึ่งไปเรื่อยๆ สายตาที่มองไปข้างหน้า ทำให้มองเห็นสี่แยกไฟแดงอยู่ไกลๆ ซึ่งทางที่เราขับมาก่อนหน้าที่เคยมืดสนิท ก็กลับมีไฟถนนส่องให้ความสว่าง นอกเหนือจากแสงไฟหน้ารถ ทำให้ผมอุ่นใจว่า ไม่นานก็น่าจะถึงบ้านเพื่อนแล้ว ผมขับรถไปอย่างช้าๆ หูได้ยินเสียงรถยนต์ที่วิ่งสวนมาจากข้างหลัง ทำให้รู้สึกอุ่นใจ ว่าพวกเราไม่ได้โดยสารอยู่ในถนนเส้นนี้เพียงลำพัง เสียงรถที่เร่งเครื่องบ่งบอกว่าคนขับต้องการจะแซงรถของเราไป เพื่อนบอกให้ผมผ่อนความเร็วให้ช้าลง หลังจากที่ผมชะลอรถ และก็หลบให้เขาสามารถแซงรถของผมไปได้ รถคันนั้นก็ขับแซงรถของพวกเราไปอย่างไว ด้วยความเร็วของรถที่เขาขับ ทำให้รถคันนั้น เสียหลักแหกโค้งพุ่งลงข้างทาง เสียงยางล้อรถขูดกับพื้นถนนดังสนั่น ตามมาด้วยเสียงโครมใหญ่ ปะปนกับเสียงของพวกเราที่ร้องตกใจขึ้นพร้อมกัน รถคันนั้นพลิกคว่ำหลายตลบ ก่อนจะหยุดนิ่งนอนตะแคงอยู่ข้างทาง หนึ่งบอกให้ผมจอดรถลงไปดูเขาหน่อยเผื่อว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง หลังจากที่จอดรถพวกเราก็เดินลงไปดู สิ่งแรกที่เจอหลังจากเปิดประตูลงมาก็คือกลิ่นเลือดปะปนกับกลิ่นไหม้ของยางล้อรถ ผมตะโกนถามหาผู้รอดชีวิต แต่ก็เงียบครับ ไม่มีเสียงตอบกลับมา สภาพของรถพังยับเยิน เศษแก้วเศษกระจกกระจัดกระจายไปทั่ว พวกเราเดินไปใกล้จุดเกิดเหตุกลิ่นคาวเลือดยิ่งคละคลุ้ง ผมได้ยินเสียงหนึ่งบ่นว่าทำไมไม่มีสัญญาณ เพื่อนน่าจะพยายามโทรแจ้งกู้ภัยอยู่ ทันใดนั้น พวกผมก็ได้ยินเสียงคนลากอะไรบางอย่าง ตรงที่รถคันนั้นพลิกคว่ำอยู่ พอเดินเข้าไปใกล้อีก ก็พบว่ามีร่างของผู้ชายคนหนึ่งคลานออกมาจากซากรถ ร่างของเขาบิดงอ มีกระดูกบางชิ้นแทงทะลุออกมาจากผิวหนัง เลือดไหลทะลักอย่างกับน้ำพุ ผมได้ยินเพื่อนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่าเขาไม่มีหัว พอลองเลื่อนสายตาตามสายตาของหนึ่งไป ก็พบว่าร่างที่คลานมาทางเรานั้นไม่มีหัว พวกผมยืนขาแข็งทำอะไรไม่ถูก หูได้ยินเสียงเขาร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด ร่างของพวกผมสั่นแบบควบคุมไม่ได้ หายใจถี่รัว ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาจากอก จู่ๆหูได้ยินเสียงอะไรบางอย่างกลิ้งขลุกๆมาหยุดอยู่ที่เท้าของผม พยายามบอกตัวเองว่าห้ามมอง แต่มันไม่ทำตามคำสั่งครับ ผมก้มลงไปมองก็พบว่า สิ่งที่กลิ้งมานั้นก็คือหัวของคนคนหนึ่ง มันแตกมีมันสมอง และเลือดไหลออกมา สายตาของเขากับผมจ้องมองกันพอดี หัวนั้นฉีกยิ้มกว้าง พร้อมกับขยับริมฝีปากพูดว่า ช่วยหยิบหัวให้หน่อย ไม่กลัวผีไม่ใช่เหรอ ผมนี่ได้สติก็ร้องแหกปาก ร้องตกใจว่าผีหลอก ฉุดมือของเพื่อนที่ยืนนิ่งตัวสั่น ให้ขึ้นรถไปด้วยกัน ตั้งสติได้ ก็รีบขับรถออกไปจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว พอมานึกถึงคำพูดของเพื่อนว่าเจออะไรห้ามทัก ห้ามจอด มันก็ทำให้ผมเข้าใจเลยว่า สิ่งที่เราพบเจอระหว่างทาง อาจจะไม่ใช่คนอย่างเราก็เป็นได้ พอมาถึงบ้านของเพื่อน ผมรีบเล่าให้มันฟังว่าถูกผีหลอก ตั้มเลยบอกว่า ถนนเส้นนี้ดึกๆคนในพื้นที่เขาไม่ใช้กัน เพราะว่าผีดุ คนที่ขับผ่านถนนเส้นนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนนอก และโค้งตรงนั้นก็เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง คนส่วนใหญ่ที่ประสบอุบัติเหตุ เล่าว่าจะมีคนวิ่งตัดหน้ารถเป็นประจำ ส่วนตรงศาลพระภูมิ คนแถวนี้เขารู้กันว่ามันมีผี คนที่ไปเสียชีวิตตรงนั้นส่วนใหญ่จะเป็นคนนอกพื้นที่ ตั้มมันยังพูดอีกว่าที่ผมเจอหนักในคืนนี้ อาจเป็นเพราะว่าผมได้ไปพูดท้าทายเขาด้วยแหละ เขาเลยออกมาให้เห็น ตื่นเช้ามาตั้มมาเลยชวนพวกผมไปทำบุญ ให้กับดวงวิญญาณทุกดวง ที่กำลังล่องลอยเร่ร่อนอยู่บนถนนสายนั้น ผมก็หวังว่าพวกเขาคงจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่พวกผมทำไปให้ และไปสู่ภพภูมิที่ดี เหตุการณ์ที่ได้พบเจอในวันนั้น มันทำให้ผมเชื่อว่าผีมีอยู่จริง และทำให้ผมมีความรอบคอบมากยิ่งขึ้น เวลาจะเดินทางไปไหน ผมก็จะศึกษาเส้นทางเป็นอย่างดี และไม่เคยขับรถไปในเส้นทางลัดอีกเลย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหลอน ของประสบการณ์การเจอผีบนท้องถนน สำหรับผู้ฟังท่านใดที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ สามารถกดฟังได้ที่ playlist เรื่องหลอนตอนขับรถในช่องของเราที่มีเรื่องราวคล้ายๆกันนี้อีกหลายร้อยเรื่อง และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการหาเรื่องหลอนๆมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนะครับ สำหรับคืนนี้ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ